เนาะเป็นความฝันไม่ใช่ว่าความจริงนะเหมือนปู่เปรตมาประทับร่างแล้วก็ จะท่องอยู่นั่นแหละว่าเวสสะพุสะเวสสะพุสะซึ่งเป็นเป็นคำที่เป็นเป็นอ่าคาถาที่พระอาจารย์บุญใจนะท่านบอกว่ามึงไม่ต้องอะไรกับปู่มากหรอกเด้อมึงแค่ท่องไว้ในใจว่าเวสสะพุสะเนี่ยคำเนี้ย
อืมทุกคนจำไว้นะ ท้าวเวสมาบอกมาบอก
เวสสะพุสะเวสสะพุสะแค่นั้นแหละแต่ในความฝันเนี่ยท่องอยู่อะท่องจนผีกระเจิงอะเอางั้นดีกว่า
อืม
แล้วพอเราตื่นมาปุ๊บ
แล้วผีเต็มเลยเนาะ
ก็ได้ ก็ได้ก็ได้ตีความฝันให้ให้พี่พรฟังว่าพรอย่างผีเนี่ยก็คืออุปสรรคหรือว่าเป็นอะไรนี่แหละส่วนท่านเนี่ยจะมาคอยดูแลปกปักรักษาเรานะแล้วก็ต่อไปก็จะมีเรื่องดีๆคุณเชื่อไหมว่าตั้งแต่ตั้งแต่ฝันมานะเรื่องดีเข้ามาตลอดเรื่องดีเข้ามาแล้วเรื่องที่ไม่ดี
ที่เธอบอกใช่ไหม อืม ใช่ ข่าวไม่ดีกระเจิงเลยอ่ะ
เรื่องที่ไม่ดีมาก็โดนโดนกระเจิงหมดอะแบบ
ใช่
แบบผ่านได้เอาเงี้ย
แต่เราเจอบททดสอบใหญ่มากเนาะ
อ่าเอาเอาเป็นว่าผ่านได้ผ่านได้เรียบร้อยแล้วก็ มันอยู่ที่การฝึกใจเราด้วยแหละว่าที่มันผ่านมาเนาะที่เราใช้ชีวิตมา ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเนี่ยมันเป็นเหมือนกับภูมิคุ้มกันให้เรา
อืมใช่
ให้เรารู้เท่าทันมันว่าเราสามารถที่จะ ผ่านพ้นมันไปได้ยังไงจะใช้วิธีวิธีจัดการกับปัญหาแบบไหน